ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมเหรียญจอบนั่งเต็มองค์ของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ จะสร้างในปีพศสองห้าสามแปดครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำครับ ครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะเน้นหนักไปทางแคล้วคลาดและก็มีเมตตาดีครับ ครับ เหรียญรุ่นนี้มีอยู่ในหนังสือพระ เล่มแดงของวัดบางพระครับ มีที่ไปที่มาครับ ครับน่าเก็บสะสมครับ สำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นครับ ครับเป็นหน้าเหรียญครับ ครับเป็นหน้าเหรียญครับ ครับภาพขยายครับ ครับมาชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ เนื้อ ทองแดงครับ รมดำครับ ผิวยังสภาพเดิมๆอยู่ครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ